สวัสดีครับ ที เค Mobile นะครับ มีสินค้าใหม่มาแนะนำอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็น Oppo นะครับ Oppo อาร์ วัน นะครับ Oppo อาร์ วัน นะครับ สภาพนะครับ สภาพตัวนี้ผมให้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูก่อนนะครับ เดี๋ยวดูตัวเครื่องก่อนนะครับผม Oppo อาร์ วัน นะครับ ก่อนอื่นขอเกริ่นนิดนึงนะครับสำหรับ Oppo นะครับ สินค้า Oppo ในตอนนี้นะครับค่อนข้างได้รับความนิยมนะครับ เพราะว่ามีศูนย์นะครับ มีศูนย์ไทยนะครับ แล้วก็มีศูนย์อยู่ในสุราษฎร์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการเคลมนะครับ การส่งซ่อมอะไรเนี่ยจะไม่มีปัญหานะครับ ส่วนเรื่องส่วนของเรื่องการประกันนะครับ การรับประกันก็หนึ่งปีนะครับ เหมือนยี่ห้ออื่นนะครับ Oppo เนี่ยนะครับ บอกกล่าวกันนิดนึงนะครับ เป็น โทรศัพท์มือถือของจีนนะครับ หลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าเป็นของเกาหลีนะครับ เพราะมีการนำเอาดาราเกาหลีมาเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ สินค้า Oppo ก็ถือว่าเป็นสินค้าคุณภาพนะครับ ในราคาที่สมเหตุสมผลนะครับ เพราะว่าราคาของ Oppo นี่ไม่แพงเลยทีเดียวนะครับบนสเปคสูงนะครับ เรียกว่า เป็นคู่แข่งที่น่ากลัวของ Samsung เลยก็แล้วกันนะ เราเราพูดเฉพาะเรื่องของ Android นะครับ ทีนี้แนะนำ ดูตัวเครื่องนิดนึงก่อนนะครับ Oppo อาร์ วัน นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็เหมือนทุกๆ ครั้งนะครับ การรีวิวของร้านนะครับ ก็คือเราจะให้ดูสภาพนะครับ นะครับ ของตัวเครื่องเน้นสภาพของตัวเครื่องเป็นหลักนะครับ ให้ดูสภาพของตัวเครื่องเป็นหลักนะครับ ส่วนเรื่องสเปคนะครับ หรือรีวิวอื่นๆนะครับ ก็ให้ไปหาดูใน Google ทั่วไปนะครับ ก็คือเราจะมาเน้นสภาพเครื่องแล้วก็ความคุ้มค่านั่นเองนะครับอ่ะดูรอบๆนะครับ Oppo อาร์ วัน เนี่ยนะครับเป็นตัวหนึ่งเลยนะครับ ที่ถือว่าสวยมากๆนะครับสำหรับผมผมว่าสวยที่สุดนะในในส่วนของดีไซน์สำหรับเอ่อ Oppo นะครับ เพราะว่า Find เซเว่น นะครับ หรือ Find เซเว่น เอ เนี่ยก็ยัง ยังธรรมดานะนะครับ ผมว่า ตัวนี้มีดีไซน์ที่เป็นที่นิยมเลยก็คือด้านหน้าเป็นกระจกนะครับ ด้านหลังเป็นกระจกนั่นเองนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ เป็นวัสดุอลูมิเนียมนะครับอ่ะเริ่มดูกันเลยนะครับ เกริ่นกันเยอะแล้วนะครับ ด้านข้างนะครับเป็น เอาตัวเครื่องนะครับ เป็นสีดำนะครับ ด้าน ด้านข้างเป็นวัสดุอลูมิเนียมนะครับ สีเงิน นะครับ มีขนาดบางทีเดียวนะครับ ไม่มีรอยเลยนะครับ นะครับ ดูนะครับ ด้านข้างไม่มีรอยเลยนะครับ ด้านหน้าครับ ด้านหน้าก็ไม่มีรอยเลยนะครับ ผมจะให้สะท้อนกับหลอดไฟนะครับ คุณจะได้เห็นว่ามันไม่มีรอยอะไรเลยนะครับ ด้านหลังก็เช่นกันนะครับ ไม่มีรอยเลยนะครับ แต่มันจะมีรอยอยู่นิดนึงนะครับ ดูนะครับ ตรงมุมนะครับ มุมด้าน ขวาล่างนะครับ เป็นรอยที่ขอบพลาสติกนะครับ ไม่ได้เป็นรอยบนกระจกนะครับ เป็นรอยขอบพลาสติกที่อยู่ระหว่าง แกนข้างอลูมิเนียมกับตัวกระจกนะครับมีรอยนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับถ้าไม่สังเกตก็มองไม่เห็นนะครับตรงนี้ นะครับก็ถือว่าสภาพ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมให้ตัวนี้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าประกันนะครับก็ตัวนี้ยังมีประกันเต็มๆนะครับสิบเดือนนะครับผมเอ่อและอีกอย่างหนึ่งนะครับ เอ่อที่บอกไว้ตอนนี้เลยนะครับว่า Oppo เนี่ยมีจุดเด่นของเขาก็คือกล้องนะครับผมว่านะผมใช้มาทุกยี่ห้อแล้วผมว่ากล้องของ Oppo เนี่ยสวยที่สุดผมใช้คำว่าสวยที่สุดนะครับผมไม่ได้ใช้ใช้คำว่าชัดที่สุดนะครับไม่ว่ากล้องหน้าหรือกล้องหลังนะครับส่วนตัว อาร์ วัน นี่เองนะครับก็ เอ่อ Oppo เองเขาก็เคลมมาว่าเอ่อสามารถถ่าย ในที่มืดได้ดีนะครับยังไงก็ดีนะครับ ในส่วนของรายละเอียดพวกนี้นะครับไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ใน Google นะครับในส่วนนี้ผมจะแนะนำเฉพาะสภาพเครื่องแล้วก็การใช้งานทั่วๆไปนะครับ ดูตัวกล่องนะครับ กล่องนะครับตัวนี้ยกกล่องนะครับผม Oppo อาร์ วัน ยกกล่องนะครับ ประกันสิบเดือนนะครับเรามาดูอุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับคู่มือ นะครับคู่มือนะครับคู่มืออยู่ในนี้นะครับ อ่าเป็นห่อใส่กล่องคู่มือมาเรียบร้อยนะครับคู่มืออยู่ครบเรียบร้อยนะครับแล้วก็เข็มนะครับเข็มจิ้มซิม นะครับให้มาด้วยนะครับเพราะว่าตัวนี้เพิ่มเมมไม่ได้นะครับมีหน่วยความจำภายใน สิบหกกิกะไบต์นะครับแล้วก็จะต้องใช้เข็มในการเปลี่ยน ซิมนะครับเดี๋ยวผมให้ดูด้านข้างของตัวเครื่องนะครับส่วนอุปกรณ์มีสามอย่างนะครับ อ่าก็คือหูฟังนะครับหูฟังนี่ใหม่ยังไม่ได้แกะนะครับแล้วก็อะแดปเตอร์นะครับหรือหัวชาร์จบ้านแล้วก็สาย ยู เอส บี นะครับสาย ยู เอส บี ออกเหลืองนิดนึงนะครับเพราะว่าการใช้งานนะครับแต่ยังใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะครับอุปกรณ์ก็ครบสมบูรณ์นะครับ นะครับสำหรับตัวนี้นะครับสามารถใส่ได้สองซิมนะครับเดี๋ยวผมให้ดูช่องใส่ซิมนะครับตัวนี้นะครับใช้เข็มจิ้มซิมที่อยู่ในกล่องนะครับจิ้มออกมานะครับก็สามารถใส่ได้สองซิมนะครับก็คือ สามจี ใช้งาน สามจี ได้ทั้งสองซิมนะครับแต่ก็ต้องเข้าไปตั้งค่าในตัวเครื่องเอาละครับทีนี้ผมจะเปิดเครื่อง ให้ลองดูกันสักนิดหนึ่ง นะก็ขึ้นโลโก้ Oppo มานะครับ อันนี้ผมล้างเครื่องแล้วนะครับแล้วก็ ตั้งค่าเริ่มต้นไม่ได้ตั้งอะไรก็กดข้าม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 ไปเลยนะครับเพื่อเข้าใช้งานเลยไม่ได้ตั้งค่าใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็คือจะเป็นค่าเดิมๆนะครับที่มาจากโรงงานนั่นเอง อ่านะครับก็สวยงามทีเดียวนะครับขนาดจอนะครับอันนี้ผมพูดรายละเอียดไปเรื่อยๆก่อนนะครับขนาดจอมีจอเก้านิ้วนะครับอ่า ความละเอียดเป็น เอช ดี นะครับเจ็ดร้อยยี่สิบนะครับคูณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ นะครับกล้องหน้า ห้าล้านนะครับกล้องหลังแปดล้าน นะครับโอเคนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเข้ามา หน้าจอแล้วนะครับ ใช้แบบปลดล็อกเหมือนยี่ห้ออื่นๆนะครับ จุดเด่น ของ Oppo นะครับก็คือกล้องนั่นเองนะครับมีมีส่วนของเมนูกล้องที่สามารถเก็บบันทึกภาพรายวันได้นะครับตรงนี้นะครับเราลอง ถ่ายรูปดูนะครับ อ่า อ่านะครับรูปที่เราถ่ายก็จะมาปรากฏขึ้นที่ ด้านล่างเนี่ยนะครับผมไม่ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะว่า Oppo เขาเรียกว่าอะไรนะครับแต่เป็นเหมือนการจัดการ การถ่ายรูปนะครับให้คุณสามารถถ่ายรูปได้ง่ายได้นะครับเพียงเลื่อนมาที่หน้านี้นะครับแล้วก็รูปเหมือนการ Memory เก็บภาพความทรงจำในการเดินทางไปไหนมาไหนนะครับแค่เลื่อนเราก็สามารถกดถ่ายได้เลยนะครับหรือว่าเราจะเข้าเมนูกล้องถ่ายรูป นะครับเพื่อเป็นกล้องใหญ่เลยก็ได้นะครับ ความเร็วในการโฟกัสก็เร็วมากทีเดียวนะครับ โอเคนะครับ การให้สีและการให้แสงก็ดีนะครับ แนะนำเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับใครที่ชอบการถ่ายรูปนะครับ ฮะสังเกตนะครับว่าชัตเตอร์ไวมากนะครับเดี๋ยวดูกล้องหน้านิดนึง อืม โอเคนะครับนี่วันนี้ผมใช้ เอส สี่ นะครับในการถ่ายวิดีโอก็โอเคนะ อืม อันนี้กล้องหน้านะครับหมดกล้องหน้าโหมด Beauty นะฮะเห็นตรงนี้นะครับเป็นเป็นรูป Beauty นะครับ นะ ถ่ายนะครับ หนึ่งสอง แม่ แล้วก็ดูนิดหนึ่งนะครับรอเรากันเลยทีเดียว <laughs> โอเคนะครับก็ก็เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ แต่แนะนำตรงนี้เลยนะครับสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปนะครับ Oppo เนี่ยผมผมว่าถ่ายรูปดีที่สุดใน Android อ่ะพูดกันตรงๆเลยนะครับผมว่าถ่ายสวยนะผมไม่ได้พูดว่าถ่ายชัดนะครับถ้าถ่ายชัดเนี่ยก็ต้องยกให้ Samsung นะ ส่วนเรื่อง balance เรื่องแสงอะไรเนี่ย ความเป็นธรรมชาติเนี่ยต้องยกให้ Sony นะครับ Sony พวกตระกูล Z นะครับถ่ายรูปได้ให้ white balance อะไรได้ดีแต่ถ้าถามว่าถ่ายรูปสวยนะครับถ่ายง่ายนะครับผมให้ Oppo เลยนะครับผมให้ Oppo จริงๆผมไม่ได้ว่าพูดเพื่อจะขายของนะครับผมใช้มาทุกยี่ห้อแล้วนะครับอันนี้ก็ไม่ใช่คุยอะไรนะครับผมราคาขายนะครับออกจากศูนย์นะครับ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับสำหรับ Oppo นี่เขาทำราคาดีมากนะครับเพราะว่าเขาจะควบคุมราคานะครับราคามันจะไม่ตก หมายความว่า รุ่นนี้ออกมาน่าจะหลายเดือนแล้วนะครับราคาศูนย์ก็ยังเท่าเดิมนะครับเขาก็จะคงราคาไว้เพื่อรักษาคุณภาพกับราคาไว้นะครับไม่ปล่อยให้ราคาตลาดตกลง นะครับเพราะฉะนั้นคุณซื้อตัวนี้ไปนะครับผมยังไม่แจ้งราคาขายทีใช่ไหมถ้าคุณซื้อตัวนี้ไปนะครับในราคา แปดพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับคุ้มแน่นอนครับประกันสิบเดือนนะครับประกันสิบเดือน นะครับประกันยังเหลือสิบเดือนสภาพดีนะครับสวยงาม เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันนะครับสำหรับคนที่เบื่อ Samsung แล้วนะครับแล้วก็อยากหามือถือที่ว่าบอดี้สวยๆนะครับถ่ายรูปสวยๆนะครับก็แนะนำให้เอาตัวนี้ไปใช้เลยนะครับ Oppo อาร์ วัน นะครับแล้วก็มีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับก็ถามมาได้ใน Facebook นะครับหรือใน Inbox หรือว่าโทรมาถามโดยตรงก็ได้นะครับแนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับอ้อนิดนึงนะครับมี เคสแถมให้ด้วยนะครับอันนี้เคสมากับตัวเครื่องนะครับเป็นเคสหลังอย่างเดียวนะครับปกป้องด้านหลังนะครับก็สวยงามนะครับเป็นเคสเป็น hard case นะครับเคสแข็ง บางนะครับแต่ว่าสามารถกันขอบได้นะครับไม่มีปัญหาอะไร นะครับผม แปดพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับถ้าไม่ต่อนะครับก็เหมือนเดิมนะครับก็แถม power bank นะครับ สองพันหกร้อย มิลลิแอมป์ไปอีกหนึ่งตัวนะครับถามว่าถามอีกแล้วนะครับถามว่าถ้าไม่เอาของแถมลดได้ไหมลดได้ครับก็ลองโทรมาดูนะครับหรือ inbox ดูใน Facebook นะครับ ลดได้ครับทุกตัวก็ลดได้นะครับแต่อย่างที่ผมบอกนะครับราคาบางทีผมก็ไม่ได้เอากำไรอะไรเยอะนะครับเพราะฉะนั้นอย่าต่อเยอะก็ดีเนาะขอบคุณนะครับแล้วเดี๋ยวมีสินค้าใหม่ก็จะนำมาแนะนำกันอีกนะครับเดี๋ยวให้ดูนิดนึงหลังจากใส่เคสแล้วนะครับก็ยังสวยงามนะครับเหมือนเดิมนะครับด้านหลังก็ยังเห็น โลโก้ Oppo นะครับแล้วก็ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมโอเคนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ